ดูต่อไป พุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ปราศจากไสยศาสตร์ คำนี้ก็ ยากเหมือนกันที่จะอธิบายว่าไสยศาสตร์คืออะไร เพราะเรา ถูกทำให้ชอบไสยศาสตร์ให้ถือไสยศาสตร์มาโดยไม่รู้สึกตัว แล้วไสยศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ที่มีอยู่ก่อนพุทธศาสนา เมื่อมนุษย์เป็นป่าเถื่อนไม่มีศาสนาอะไร ก็เรียกว่าไม่มีศาสนา พอมนุษย์ป่าเถื่อนนั้นคนป่านะไม่ใช่ป่าเถื่อนเดี๋ยวนี้คนป่าสมัยนู้นค่อยๆรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้างคิดนึกอะไรขึ้นมาบ้างคิดนึกอะไรได้ นั่นก็มีเป็นความรู้ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าไอ้ความรู้ที่คิดนึกได้นั่นมันเป็นไปอย่างไม่ใช่ถูกต้อง มันนึกเอาเองมันนึกไปตามปรากฏการณ์ ไปเห็นสิ่งที่น่ากลัวก็ ประจบสิ่งที่น่ากลัวให้หายกลัว นี่ความรู้สึกชนิดนี้มันดีกว่าที่จะไม่มีความรู้สึกอะไรเสียเลย เพราะมันยังทำให้หายกลัวให้ สบายใจได้บ้าง นี่เขาก็เรียกว่า ไสยะไสยะ ซึ่งแปลว่าดีกว่า คือดีกว่าที่ไม่มีอะไรเสียเลย พูดตรงๆก็ว่ารู้จักไหว้ผีไหว้เทวดาไหว้จอมปลวกไหว้ภูเขานั่น บ้างก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้จักทำเสียเลย เพราะมันยังสบายใจได้บ้างจึงว่าดีกว่าที่ไม่มีอะไรเสียเลย แต่พร้อมกันนั้นไสยะไสยะมันแปลว่าความหลับยังหลับอยู่แม้จะทำได้อย่างนั้นก็ยังเป็นพวกที่ยังหลับอยู่ จนกว่าจะมีพุทธศาสตร์ที่ตื่นขึ้นมา รู้จัก เหตุผลรู้จักความจริง ไม่ต้องยึดถือสิ่ง ที่เป็นไสยศาสตร์นั่นแหละมายึดถือความจริงว่าทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ดับไปเพราะเหตุนี้ มีกฎเกณฑ์อย่างนี้อยู่ในตัวเองหวังพึ่งตัวเองไม่ต้องพึ่งภูตผีปีศาจอะไรข้างนอก กลายมาเป็นพึ่งตัวเองข้างใน นี่ก็เกิดเป็นพุทธศาสตร์ขึ้นมา ปราศจากไสยศาสตร์ คือไม่พึ่งสิ่งนอกตัวพึ่งสิ่งในตัว แล้วก็มีวิธีกระทำให้ถูกต้อง ให้เกิดผลเช่นนั้น ไม่มีพิธีที่ทำพอระงับความกลัว นี่ก็จะเรียกว่าพูดเอาเองก็ได้ เพราะใครๆก็รู้ว่าพิธีกับวิธีวิธีพิธีนี่มันคำเดียวกันนะ เป็นภาษาบาลีเดิมๆมีคำเดียวนั่นนะ พอมาเป็นภาษาไทยไอ้วิธีมันเป็นวิธี พิธีมันเป็นพิธี พิธีเนี่ยมันเป็นการกระทำตามเหตุผลเหมือนกับวิทยาศาสตร์ วิธีนั่นกระทำตามความเชื่อความงมงายเหมือนกับไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นวิธีนี่เป็นวิทยาศาสตร์ พิธีนั่นเป็นไสยศาสตร์ วิธีนี้ทำเอาเองช่วยตัวเองพึ่งตัวเอง พิธีนั้นทำให้ผู้อื่นช่วยพึ่งผู้อื่น ระวังให้ดีพิธีพิธีนั่นมันไม่ค่อยจะเป็นพุทธศาสนาอย่าชอบนัก แต่มันพูดผิดๆกันเพราะฉะนั้นทำพิธีนั่นทำพิธีนี่ มันทำมากเกินไปจนรีตองพิธีรีตองเนี่ยเตลิดเปิดเปิงออกไปหมด เพียงแค่พิธีก็มันจะเป็นไสยศาสตร์แล้ว ขอให้มันเป็นเพียงวิธีวิธีวิธี ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของความจริงนี่เป็นวิธี เช่นรักษาศีลอย่างนี้ขอให้เป็นวิธี รักษาศีลถูกต้องได้รับผลของศีล อย่ารักษาศีลเป็นพิธี มันจะงมงาย มันจะกลายเป็นศีลัพพตปรามาสบ้างเป็นศีลัพพตุปาทานบ้างอะไรไปทำนองนู้น มันวิธีกับพิธีนี่จะเป็นเครื่องแยกกัน ระหว่างพุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์ ถ้าเป็นไสยศาสตร์ก็เป็นพิธีแล้วก็เลยเป็นรีตอง ถ้าเขาใช้ใบตองมากนะพิธี ถ้าวิธีไม่ต้องใช้รีตองไม่ต้องใช้ใบตอง ประพฤติปฏิบัติที่กายวาจาถูกต้องกันแล้วกันไม่ต้องใช้ใบตอง อย่างนี้ก็เรียกว่าวิธี ขอให้ทุกคนยึดหลักวิธีให้มันถูกต้อง จึงจะเป็นพุทธศาสตร์ ถ้าเป็นพิธีแล้วระวังให้ดีเป็นไสยศาสตร์ไม่ทันรู้ นี่พุทธศาสนาไม่มี ความเป็นไสยศาสตร์ ปราศจากไสยศาสตร์โดยสิ้นเชิง มีหลักแยกกันง่ายๆว่าถ้าเป็นพุทธก็พึ่งตัวเองภายใน ถ้าเป็นไสยก็พึ่งสิ่งอื่นภายนอก ถ้าเป็นพุทธก็ทำอย่างวิธี ถ้าเป็นไสยก็ทำอย่างพิธี เราแยกกันได้อย่างนี้ ไม่ต้องปนกัน